ขณะที่ม้า กิน ของหวานคือมะม่วงอยู่ ผมก็นำฟางมาเรียงไว้ ข้างรั้วคอก เพื่อให้ม้าได้ขบเคี้ยว แล้วเป็นอาหารเสริม ตลอดคืนนี้ รายละเอียด ของส่วนที่ เป็นอาหารข้นหรืออาหารเม็ด และหญ้าฟางนะครับ ผมได้โพสต์ เป็นหัวข้อต่างหาก ลงใน YouTube แล้วนะครับ ขอเชิญอ่านได้ครับ เมื่อปล่อยม้าออกมา ม้าบางตัวก็ จะมากินฟางทันที บางตัวก็ไปกินน้ำ บางตัว ก็ไปแทะ ต้นกระถิน ที่เมื่อเช้าเขายังคิดว่ายังมีเปลือกเหลืออยู่ นะครับ กิจกรรมตรงนี้แล้วแต่เขา แต่สิ่งแน่ๆก็คือตอนดึกๆนะครับ ตอนดึกๆเขาจะมา กินฟางอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็จะได้ยินเสียงเขา <coughs> หายใจแรงๆนะครับ เพราะว่าจากที่ ม้ากินฟางอยู่กับที่ผมนอนอยู่ใกล้กันเท่านี้เองครับ อยู่ใกล้เท่านี้ มีความสุขมากครับ อยู่บ้านใหญ่ๆมาเยอะละ มาอยู่บ้านเล็กๆใกล้ๆม้า สบายใจ <coughs> การเลี้ยงม้า สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการ ควบคุมค่าใช้จ่าย เมื่อวานผมวางฟางไว้ จำนวนพอดี นะครับ เช้านี้ ม้ากินฟาง หมดเลย นะครับ ถ้าเราวางมากเกินไป จะเหลือ กิจกรรมที่ต่างไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากอาหารเช้าส่วนใหญ่ จะมีการฝึกม้า นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป ของการ ฝึกม้าที่ ทำในช่วงเช้าให้ดูนะครับ ม้าจูนผมยังไม่เคยฝึก วางผ้ารองอาน หรือวางอานเลย นะครับวันนี้จะเป็นวันแรก แต่ว่าเต๋า ได้ฝึกพื้นฐานอะไร ให้เขาจนนิ่งแล้วครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ม้าจูนยอมรับผ้ารองอาน ไม่ได้ขัดขืนอะไร คราวนี้ดูว่าจะวางอานได้ไหม อานอันนี้จะเป็นอานประจำตัวของเขาเลยครับ อานนี้คืออานหลังที่10ทีแรกผมตั้งใจ ทำมาเพื่อใส่หลังโปลิสนะครับ คือทำตั้งแต่โปลิสเกิดนะครับ แต่ว่าไม่ได้คาดว่าโปลิสจะใหญ่อย่างนี้ พอโปลิสใหญ่มาก ไอ้ส่วนที่ค้ำหัวไหล่ครับ กว้างไม่พอ แต่ว่ากว้างพอสำหรับจูนกว้างพอสำหรับน้ำค้าง
มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลย
จูน ยอมรับอานแล้วก็อานก็พอดี พอดีสำหรับหลังเขา ส่วนใหญ่ การฝึกม้าช่วงเย็น ที่ลานม้าเขลางจะไม่ค่อยทำ นะครับ ส่วนใหญ่จะฝึกตอนเช้า แต่ว่ายกเว้นว่าเป็นกิจกรรมที่ลูกศิษย์มาฝึกงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป ที่ลูกศิษย์เขาฝึกม้าช่วงบ่ายให้ดูนะครับ ผมขอย้ำว่าการเลี้ยงม้าด้วยตนเอง ไหวไม่ไหว อยู่ที่การบริหารจัดการ นะครับ ถ้าการบริหารจัดการถูก เราก็ใช้แรงงานไม่มาก เราทำเองก็ไหว การทำเอง มีความสุขนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่มีความสุข แล้วม้าเองก็รู้ว่าใครคือเจ้าของ นะครับ ไม่ใช่ว่า เราบอกใครต่อใครว่าเราเป็นเจ้าของ แต่ม้าเขาไม่รู้จักหรอกครับว่าเราคือเจ้าของ เขาจะรู้จักคนเลี้ยงเขาต่างหาก นะครับ ผมฝากข้อคิดข้อนี้ไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากทราบ ในหัวข้อใด หรือ ต้องการมาฝึกงาน ที่ลานม้าเขลาง ก็แจ้งมานะครับ